ทำไมชุดสูทนะครับถึงกัดกระดุมแค่เม็ดเดียวนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพาทุกคนนะครับไปเปิดไขความลับของข้อนี้นะครับชุดสูทนะครับถือกำหนดขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษนะครับที่ สิบเก้า นะครับโดยบุคคลสำคัญแห่งการแฟชั่นอย่างบลูเมอร์เมลนะครับจากนั้นนะครับการแต่งตัวรูปแบบนี้นะครับก็ได้แพร่กระจายไปทั่วอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ต้นกำเนิดสูทนี้นะครับก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่อยมานะครับเรื่องการกัดกระดุมนะครับบางคนนะครับก็บอกต้องกัดให้ครบทุกเม็ดนะครับเพื่อความสุภาพเรียบร้อยนะครับบางก็บอกว่าควรกัดแค่เม็ดเดียวนะครับวันนี้นะครับเราเลยขอเป็นตัวกลางนะครับอธิบายความเป็นมานะครับทำไมชุดสูทถึงต้องกัดกระดุมแค่เม็ดเดียวนะครับธรรมเนียมการกัดกระดุมเม็ดแรกนะครับได้เริ่มต้นขึ้นในสมัยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดแห่งอังกฤษนะครับยังคงครองราชย์นั้นอยู่นะครับท่านทรงโปรดปรานเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษนะครับทำให้รูปร่างที่เคยผอมเพรียวนั้นนะครับค่อยๆหายไปนะครับกลายเป็นรูปร่างอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เข้ามาแทนนะครับจนในที่สุดนะครับเสื้อสูทตัวโปรดที่พระองค์เคยใส่เป็นประจำนะครับก็เล็กเกินกว่าจะกัดกระดุมให้ครบทุกเม็ดอีกต่อไปนะครับพระองค์จึงทรงแก้ปัญหานะครับด้วยการกัดกระดุมเม็ดบนแค่เม็ดเดียวเองนะครับเมื่อเหล่าข้าราชการบริพารนะครับและขุนนางผู้ติดตามทั้งหมดเห็นดังนั้นนะครับจึงต่างพา ปลดกระดุมนะครับเม็ดล่างให้เหมือนกับกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดนะครับเพื่อแสดงความเคารพท่านนะครับและไม่ให้ดูเป็นการเยาะเย้ยในรูปร่างของเขานะครับจนทุกคนนะครับต่างมองว่าการไม่กัดกระดุมสูทเม็ดล่างนะครับถือเป็นเรื่องปกติไม่ได้ผิดมารยาทนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับการกัดกระดุมเพียงเม็ดเดียวก็เริ่มแพร่หลายไปยังสามัญชนคนธรรมดานะครับจนกลายเป็นกฎแฟชั่นที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากผู้คนทั่วโลกนะครับสรุปเลยนะครับก็คือกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดนะครับได้สร้างเทรนด์การกัดกระดุมเม็ดเดียวไปทั่วโลกแบบไม่ตั้งใจนะครับเป็นแค่เขารักในการเสวยอาหารมากไปหน่อยเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับจะติดหรือไม่ติดกระดุมเม็ดสุดท้ายก็ไม่ผิดอะไรนะครับใส่เสื้อสูทนะครับก็ถือว่าเป็นทางการแล้วนะครับและให้เกียรติสถานที่นั้นๆอยู่แล้วนะครับผม